ทุกคนครับ oh my god Wonder Pick เซฟโดสสามต้องได้แล้วจังหวะนี้ มา ผมว่าอันนี้ อุ้ย สวย สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับเกม Pokemon TCG กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ โดยภายในคลิปนี้ครับผมตามที่ได้เห็นในไฮไลท์ข้างต้นคลิปเลยนั่นเองนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเสก God Pack เนี่ยลงใน Wonder Pick นั่นเอง เออ บอกได้เลยว่าใครก็ตามที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ดูจบเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอวะเนี่ย รู้งี้กูไม่น่าเอาทองไปแบบสุ่มซองกงซองการ์ดอะไรก่อนหน้านี้เลยนะฮะ แต่ใครที่สุ่มซองการ์ดไปแล้วก็ถือว่าไม่ผิดนะครับ เพราะว่าการที่เราจะได้การ์ดสามดาวทองหรือว่าการ์ดทองเนี่ยยังไงก็ต้องเปิดซองการ์ดครับ เพราะว่าการ์ดทองกับพวกสามดาวทองเนี่ยมันขึ้นใน Wonder Pick ไม่ได้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะเอาเทคนิคในการเสก God Pack เนี่ยมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่า Wonder Pick คืออะไร ไอ้ Wonder Pick เนี่ยมันคือซองที่เพื่อนๆหรือว่าคนที่เล่น Pokemon TCG เนี่ยได้ทำการสุ่มออกมานะครับแล้วมันก็มา random ขึ้นอยู่ใน Wonder Pick เนี่ยให้เราได้มาจุ่มหนึ่งใบจากห้าใบ ซึ่งหลักการของไอ้ Wonder Pick เนี่ยก็คือจากมวลทั้งหมดเนี่ยทั้งหน้าเนี่ยมันจะมีของเพื่อนเราเนี่ยได้สี่ชุด ไม่ว่าจะเป็นอันที่ standby พร้อมจุ่ม หรือว่าอันที่หมดเวลาไปแล้ว หรือว่าเป็นอันที่เราจุ่มไปแล้วก็ตามนะจากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจาก friend list ของเราเนี่ยซึ่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย friend list ที่เวลาเรามีเพื่อนเนี่ยที่มันอยู่ตรงหน้าเนี้ยมันจะสุ่มของเพื่อนเราเนี่ยมาขึ้นตรงเนี้ยแค่สี่ซอง เพราะฉะนั้นยิ่งเพื่อนของเราเยอะมากแค่ไหน มันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยควบคุมสิ่งต่างๆใน Wonder Pick เนี่ยได้ยากยิ่งขึ้น หลายๆคนน่าจะพอแบบอ๋อ ใช่แล้วครับทุกคน เพราะฉะนั้นนี่เลยสิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำเนี่ยก็คือลบเพื่อนใน friend list ออก จะเหลือไว้หนึ่งคนสองคนก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าหนึ่งคนสองคนอันนั้นเนี่ยเขาสุ่มซองซีซัวมั่วซั่วสเปซสปะเนี่ยมันก็จะไปขึ้นใน Wonder Pick ของเราเหมือนกัน มันก็จะเป็นแบบแพ็คเกลือๆมาให้เราจุ่มอะไรเงี้ย ซึ่งมันเปลืองสล็อต เพราะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าสล็อตใน Wonder Pick เพื่อนของเราเนี่ยมีแค่สี่สล็อต ถ้าเราอยากจะจุ่ม God Pack บ่อยๆเนี่ยดีที่สุดก็คือเคลียร์เพื่อนใน friend list ออกหมดเลย เพื่อที่ว่า ไอ ดี ไหนก็ตามที่เรา add ไปเนี่ยซองที่ ไอ ดี นั้นๆเปิดเนี่ยมันจะได้ไปขึ้นใน Wonder Pick แบบที่เราสามารถควบคุมได้ ก็ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนไอแต้มที่เราใช้ในการหมุน Wonder Pick เนี่ยมันจะเป็นไอแต้มกลมๆตรงนี้เลยครับทุกคนนี่ไอหนึ่งกลมๆเนี่ยไม่ใช่กลมๆดิไอหนึ่งเม็ดหัวใจเนี่ยมันจะใช้เวลารีสิบสองชั่วโมงนะครับต่อหนึ่งช่อง แล้วไอนาฬิกาที่เราได้จากการซื้อจาก quest แจกต่างๆเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นป่ะอันเนี้ยมันจะสามารถย่นระยะเวลาในการ gen ของไอเม็ดเนี้ยได้หนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ไอเม็ดอันเนี้ยกลับคืนมาหนึ่งช่อง ให้จำง่ายๆนะครับก็คือเราจะต้องใช้นาฬิกาเนี้ยสิบสองอัน ส่วนทองก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับในกรณีที่นาฬิกาส้มเราหมดแล้วนะโดยหนึ่งทองเนี่ยจะสามารถย่นระยะเวลาได้สองชั่วโมง โดยไอ้ God Pack เนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดสี่เม็ดในการสุ่ม เท่ากับว่าสมมุติถ้าเราไม่มีเม็ดส้มเลยเนี่ยเราจะต้องใช้นาฬิกาส้มทั้งหมดเนี่ยสี่สิบแปดอัน หรือว่าถ้าใช้เป็นทองเนี่ยก็คือจะใช้ทองเนี่ยยี่สิบสี่ทองนั่นเองนะครับโอเค basic พื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ยก็ตามที่ผมอธิบายมาเลยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการจะเสกเนี่ยเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเลยดีกว่าเผื่อไม่เห็นภาพนะครับมาจัดไปครับผมก็หลังจากที่เราได้ลายแทงมาแล้วเนี่ยเราก็มาตรงนี้แหละครับแล้วก็สำรวจนะครับว่าเคลียร์เพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะถ้าเพื่อนเหลือศูนย์แล้วก็มาเดี๋ยวเราเริ่มกันปึ๊บ อ่ามากดวางเลยแล้วก็ ชึบอ่านี่คือเป้าหมายของเรานะครับเป็นคนที่เรียกได้ว่าเปิดซองได้ God Pack นะครับซึ่งเราจะ add เข้าไปนะเดี๋ยวเราก็กด add ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าต้องอย่ารัวเกินนะครับเพราะว่าถ้ารัวเกินเนี่ยพอเรากด add สำเร็จเนี่ยมันจะกลายเป็นกดยกเลิกต่อทันที
A few moments later.
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้นี่ <laughs> เมื่อกี้ add ได้แล้วทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้มัน add ได้แล้วครับแต่มือลั่นแม่งเอ้ยนี่เป็น study case นะครับทุกคนไม่ควรทำตามน้องๆหนูๆแม่งเอ้ยกำลังเคิมๆเลยเมื่อกี้เรียกได้ว่าเลยป้ายนะครับเหยียบแล้ว
A few moments later.
โอเคแม่งเอ้ย add ได้แล้วโว้ยบ้าจริงนี่ผ่านมาประมาณสี่สิบนาทีทุกคนปกติมันไม่นานขนาดนี้นะโอ้ my god แล้วเวลา add ได้เนี่ยก็คือต้องรีบรอเลยนะครับรอเขาปกติเขาจะนี่ไงเขารับเพื่อนแล้วทุกคนมารีบดูเลยปึ๊บ นี่ไงทุกคนขึ้นแล้วว้า ให้ตายเถอะมาเดี๋ยวเราสุ่มเลยแล้วกันนะครับสิ่งที่เราต้องการนี่ก็คือตัว Thunder เดี๋ยวผมเปิดโพยก่อนใบที่สองมีโอกาสที่จะเป็นใบที่สี่กับห้าค่อนข้างสูงแต่มันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนมา อ่าผมเอาใบที่ห้าแล้วกันดีไหมสาม สอง หนึ่งไปครับ โอ้โห แม่งเอ๋ยอีบุย กูจะบ้าโอ้โห สี่สิบนาทีอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะอยู่ที่เดิมโอ้โหไม่ว่าจะสี่หรือว่าห้าก็แตกทั้งคู่นะครับไอ้สามใบบนอะเราไม่มีส่วนสองใบล่างเรามีแล้วนะฮะ <laughs> ก็เราลาประมาณนี้เลยนะครับพอเราสุ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยมากดลบได้เลยโอเคเรียบร้อยครับจะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ยจังหวะที่เราคลิก add เพื่อนเนี่ยบางทีมันก็ add ติดไวบางทีมันก็ add ติดช้านะครับ ไอ ดี อันไหนที่มัน God Pack สวยๆอะแล้วคนลุมแย่งกัน add เยอะๆอันนั้นอะจะกด add โคตรยากเลยครับทุกคนบางที add แบบครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอะแต่อันไหนไวๆเนี่ยก็คือ สองสาม คลิกก็คือได้แล้วยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะครับแล้วก็ God Pack เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองนาฬิกาทรายมากๆแล้วก็เปลืองทองมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย God Pack ที่เราควรจะคุ้มค่าแก่การจุ่มเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างน้อยๆเนี่ยควรจะมีการ์ดที่เรายังไม่เคยมีหรือว่ามีการ์ดที่แบบเป็นเป้าหมายของเราเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยสามจากห้าใบนะครับยกเว้นถ้าการ์ดเราแบบมันจะครบแล้วจริงๆขาดแค่สองใบสามใบอะไรเงี้ยก็อาจจะตามล่าเป็นใบๆไปได้แล้วก็อย่าไปคิดนะครับว่าเออเนี่ยนาฬิกาทรายเรามีเยอะยังไงก็ไม่หมดหรอกมันหมดครับทุกคนตอนแรกผมมีพันกว่านาฬิกาทรายตอนนี้เหลือสี่ร้อยแล้วครับทั้งๆที่การ์ดที่ได้มาเนี่ยมีไม่กี่ใบเองนะผมเพิ่งเริ่มจุ่มมาประมาณได้สักวันสองวันเองหมดไปหกร้อยนาฬิกาทรายแล้วอะเพราะว่าบางทีมันก็จะจุ่มเข้าการ์ดที่แบบเรามีแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเซ็งๆหน่อยแล้วก็สำหรับบาง ไอ ดี ที่เรา add เพื่อนไปเนี่ยแล้วเขาสุ่มไปหลายแพ็คแล้วเผอิญว่า God Pack เนี่ยมันไม่ขึ้นแต่ขึ้นเป็นแพ็คเกลือสิ่งที่เราต้องทำก็คือไปลบเขาออกจาก friend list แล้วก็รอให้ แพ็คของชื่อ ไอ ดี นั้นๆเนี่ยที่มันขึ้นมาใน Wonder Pick เนี่ยหมดเวลาก่อนจนมันหายไปจากใน Wonder Pick แล้วค่อย add ไอ ดี นั้นไปใหม่อีกครั้งเพื่อเป็นการสุ่ม God Pack เนี่ยมาลงใน Wonder Pick อีกครั้งจาก ไอ ดี นั้นๆนะครับไม่งงนะนักเรียนถ้าคนไหนสงสัยอะไรตรงไหนนะครับยกมือถามนะ <laughs> หรือว่ามาพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ก็ได้ครับแล้วก็ส่วนพวก friend code หรือว่าเลขรหัส add เพื่อนต่างๆเนี่ยถามว่าเอามาจากไหนเนี่ยมันก็จะเรียกได้ว่ามีหลากหลายช่องทางธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นจาก Discord คนไทย Discord ต่างชาติในกลุ่ม Facebook หรือว่าฝากเพื่อนของเราเนี่ยที่มี contact หรือว่าช่องทางธรรมชาติอื่นๆที่เราไม่มีเนี่ยมาบอกเราก็ได้นั่นเองนะครับจริงๆมันมีช่องของคุณมาร์กอะช่องของตามาร์คเบเกอร์ครับเดี๋ยวผมขึ้นช่องแกไว้ด้วยแล้วกันนะครับแกเปิด Discord อยู่เป็นคล้ายๆแบบ commu มีคนแบบมาแจก friend code ที่แบบมี God Pack อ่ะก็สามารถไปจอยกันได้นะครับแต่ว่ารบกวนว่าอ่านกฎของ Discord ตามาร์กแกให้ดีๆแล้วกันนะครับห้องไหนเอาไว้แปะ friend code ห้องไหนเอาไว้พิมพ์พูดคุยเนี่ยดูดีๆด้วยรักษามารยาทในกลุ่มนิดนึงจริงๆมันน่าจะมีอีกหลายกลุ่มเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Discord กลุ่ม Facebook อะไรเงี้ยแต่ว่าผมยังมีช่องทางไม่เยอะอยู่ส่วนมากก็คือจะเป็นเพื่อนๆเนี่ยมาบอกกันปากต่อปากซะมากกว่าแบบเฮ้ยมี God Pack อันนี้นะ friend code อันนี้นะลอง add ไปสี่เอออะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมก็ว่าจะสร้างกลุ่มของผมเหมือนกันก็รอติดตามแล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่เข้ามาดูสิ่งที่ผมแนะนำในคลิปนี้นั่นเองนะฮะน่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยที่เปิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้สองทองใบที่อยากจะได้สักทีเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ลุ้นมากขึ้นแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วได้ความรู้ไปเนี่ยก็จะสามารถใช้นาฬิกาส้มสามารถใช้ทองในการหาการ์ดที่ต้องการเนี่ยได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นแบบผมว่ามากโขเลยแหละโอเคแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์เหล่า God Pack ต่างๆที่ผมเรียกได้ว่าทำการฉีกมาทั้งหมดแล้วกันนะครับเป็นภาพกีฬามันๆคร่าวๆอารมณ์ตอนฉีกให้ได้ดูแล้วกันนะฮะโอเคถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับหรือว่าชื่นชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะถ้ามีเทคนิคดีๆอะไรมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบมาทำคลิปอธิบายเลยโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์สุดมันกันเลยดีกว่าจัดไปครับผมวู้ มาแล้วครับน้องๆสองทาเคชิกับหนึ่งทันเดอร์มันต้องได้การ์ดใหม่สักใบแล้ววะโอกาสเข้าการ์ดใหม่เนี่ยคือสามในห้านะครับผมอยากได้ทันเดอร์มากที่สุดในบรรดาการ์ดทั้งหมดในห้าใบนี้นะมาจัดไป ลุยครับทันเดอร์ใบที่สอง ไม่เงย ใบที่สองใบที่สอง สาม สอง หนึ่งไป โอ้ยเข้าทาเคชิแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการ์ดใหม่ถือว่าโอเคอยู่ครับแล้วทันเดอร์มันไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไหนโอ้โหอยู่ใบที่สามโอเคครับเอาละครับทุกคนรอบนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะได้ตัวไม่ซ้ำเนี่ยก็คือสามในห้าเลยนะครับโดยเฉพาะบานะผมอยากได้มากๆโอเคมาจัดไป ผมเอาใบที่สามดีกว่า มาฮึบ โอเคเข้าบานะสวยครับว้า เยี่ยม เอาละครับทุกคนรอบนี้มาเป็นคาแม็กกันบ้างนั่นเองนะฮะ โอ้โห starter มาครบละ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะสามารถคว้าตัวคาแม็กมาไว้ในครอบครองได้หรือไม่ มาจัดไป คาแม็กอยู่ตรงไหน ตรงเลขหนึ่งใช่ไหมครับ ผมว่าจะเลือกไอ้ตรงสี่ว่ะหนึ่งสี่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่เอาเป็นว่าหนึ่งแล้วกัน ผมว่าจะเลือกไอ้ตรงสี่ว่ะ
เพ้อเจ้อ
<laughs> โอเค สวยงามครับผมทุกคน วิสังเกตนะว่าไออันที่หนึ่งเนี่ยมันชอบอยู่ซ้ำที่เดิมเว้ยแหมเป็นเรื่องเป็นราวพอเลือกถูก
มึงเนี่ยมันมโนเพ้อพบปรุงแต่งเก่งเพ้อเจ้อ
<laughs> ทุกคนครับ โอ้ my god แซปโดสสามมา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 ทุกคนต้องได้แล้วจังหวะนี้อันไหนก็ได้แต่ว่าที่อยากได้มากที่สุดก็คือแซปโดสขอบลุงนั่นเองนะครับ แม่งเอ้ย ขอบลุงเท่านั้นทุกคน ผมว่าอันนี้ อุ้ยสวยโอ้ยเรียบร้อยทุกคนว้าของจริงอะไรครับเนี่ยโอเคครับครบแล้วนี่ทุกคนโมเทรสแซปโดสแล้วก็อาติคุโน่นะครับเป็นสามนกเทพเนอะว้าสุดยอดสุดยอดไหนเอาตรงนี้ออกปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อยอย่างสวยสุดจัดทุกคนแล้วก็ถ้าดวงดีๆแบบนี้เปิดมิวทูต่อเลยครับขอมิวทูสามดาวทอง มิวทูสามดาวทอง เนี่ยแหละ ชึบชึบโอ้โหข่าวจั๊ว <laughs> ไป